กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนร่างทรงเรียกเงินค่าครู
องค์ปู่พยูนบินลงประทับร่างแล้ว
อ้อข้ารู้ข้าเห็นยายบัวผัวเจ้าแอบไปมีกิ๊กใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องห่วงข้ามีของดีมาช่วยเจ้านี่เลยตุ๊กตาเสพสมรับรองผัวเจ้าไม่นอกลู่นอกทางแน่นอนแต่ของแบบนี้ต้องมีค่าครูนิดหน่อย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอืมถ้าเจ้าต้องการตุ๊กตาเสพสมใส่พานมาได้เลย <laughs> แล้วข้าจะจัดการทำพิธีให้ <laughs>
มิจฉาชีพมักจะแฝงตัวหากินกับความเชื่อของชาวบ้านค่ะ หลอกลวงเรียกเก็บเงินไม่ว่าจะเป็นค่าครู ค่าบูชาวัตถุมงคล ค่าทำพิธีแก้กรรมต่างๆ นานาค่ะ ทั้งหมดนี้ถือเป็นการหลอกลวงผู้อื่น ด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จทำให้ชาวบ้านเสียทรัพย์สิน คนพวกนี้มีความผิดอาญา ข้อหาฉ้อโกง ต้องโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำคุกและปรับเงินเลยนะคะ ถ้าอยากได้ของดีเสริมดวง ก็ต้องทำความดีละเว้นความชั่ว จะทำให้ดวงดีค่ะ
องค์ปู่ ฉันไม่มีผัวจ้า
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม หนึ่ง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  กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้